ชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวสั้นๆ หลังเห็นแอฟ ทักษอรนั่งคนเดียวหน้าโลงคุณพ่อ ชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวสั้นๆ โผล่คอมเมนต์กลางอินสตาแกรมหลังเห็นแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นั่งคนเดียวหน้าโลงคุณพ่อ วันที่ 7 ตุลาคม เป็นวันฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หลังจากที่ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2566 ด้วยโรคมะเร็ง โดยมีเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงไปร่วมอาลัยกันทุกวัน ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพ นั่งไหว้อยู่คนเดียวหน้าโลงศพของคุณพ่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้ว แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ โดยแอฟ ทักษอรได้โพสต์แคปชั่นเพียงสั้นๆ เป็นอีโมจิรูปหัวใจสีขาว และอีโมจิรูปยกมือไหว้ หลังจากที่แอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปออกไป ทางด้านชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวสั้นๆ หลังเห็นแอฟ ทักษอรนั่งคนเดียวหน้าโลงคุณพ่อ โดยได้เข้ามาคอมเมนต์เพียงสั้นๆว่า รักแม่ พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีขาว เป็นการส่งกำลังใจไปให้